อายสูตร ว่าด้วยวิบัติสามอย่างและสัมปทาสามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามอย่างนี้ วิบัติสามอย่างอะไรบ้าง คือศีลวิบัติ จิตตวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ ศีลวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้ชอบฆ่าสัตว์ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ประพฤติผิดในกาม กล่าวเท็จ กล่าวส่อเสียด กล่าวหยาบคาย กล่าวเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่า ศีลวิบัติ จิตตวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มากด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาท นี้เรียกว่า จิตตวิบัติ ทิฏฐิวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การบวงสรวงไม่มีผล ผลวิบากของกรรมที่ทำดี และทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี สัตว์ที่เป็นโอปาติกะไม่มี สมณพราหมณ์ ผู้ดำเนินถูกทาง ผู้ปฏิบัติชอบ ที่กระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเอง แล้วสอนโลกนี้ และโลกอื่น ให้รู้ไม่มีในโลก นี้เรียกว่าทิฏฐิวิบัติ สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะศีลวิบัติเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะจิตตวิบัติเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะทิฏฐิวิบัติเป็นเหตุบ้าง ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาสามอย่างนี้ สัมปทาสามอย่างอะไรบ้าง คือศีลสัมปทา จิตตสัมปทา ทิฏฐิสัมปทา ศีลสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นจากการกล่าวเท็จ การกล่าวส่อเสียด การกล่าวหยาบคาย การกล่าวเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่า ศีลสัมปทา จิตตสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ไม่มีอภิชฌา ไม่มีจิตพยาบาท นี้เรียกว่า จิตตสัมปทา ทิฏฐิสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล การบูชามีผล การบวงสรวงมีผล ผลวิบากของกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี สัตว์ที่เป็นโอปาติกะมี สมณพราหมณ์ ผู้ดำเนินถูกทาง ผู้ปฏิบัติชอบ ที่กระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเอง แล้วสอนโลกนี้และโลกอื่น ให้รู้มีอยู่ในโลก นี้เรียกว่าทิฏฐิสัมปทา สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะศีลสัมปทาเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะจิตตสัมปทาเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะทิฏฐิสัมปทาเป็นเหตุบ้าง ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาสามอย่างนี้แล อายะสูตรที่ห้าจบ อปันนกะสูตร ว่าด้วยวิบัติสามอย่าง และสัมปทาสามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามอย่างนี้ วิบัติสามอย่างอะไรบ้าง คือศีลวิบัติ จิตตวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ ศีลวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ชอบฆ่าสัตว์ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ประพฤติผิดในกาม กล่าวเท็จ กล่าวส่อเสียด กล่าวหยาบคาย กล่าวเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่า ศีลวิบัติ จิตตวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีอภิชฌา มีจิตพยาบาท นี้เรียกว่าจิตตวิบัติ ทิฏฐิวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การบวงสรวงไม่มีผล ผลวิบากของกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี สัตว์ที่เป็นโอปาติกะไม่มี สมณพราหมณ์ ผู้ดำเนินถูกทาง ผู้ปฏิบัติชอบ ที่กระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเอง แล้วสอนโลกนี้และโลกอื่นให้รู้ ไม่มีในโลก นี้เรียกว่า ทิฏฐิวิบัติ สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุกติ วินิบาต นรก เพราะศีลวิบัติเป็นเหตุบ้าง เพราะจิตตวิบัติเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะทิฏฐิวิบัติเป็นเหตุบ้าง เปรียบเหมือนลูกบาศก์ที่ซัดขึ้นแล้ว ย่อมกลับมาตั้งอยู่อย่างดี ฉันใด สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะศีลวิบัติเป็นเหตุบ้าง เพราะจิตตวิบัติเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะทิฏฐิวิบัติเป็นเหตุบ้าง ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย สัมปทานสามอย่างนี้ สัมปทาสามอย่างอะไรบ้าง คือศีลสัมปทา จิตตสัมปทา ทิฏฐิสัมปทา ศีลสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นจากการกล่าวเท็จ การกล่าวส่อเสียด การกล่าวหยาบคาย การกล่าวเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่า ศีลสัมปทา จิตตสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีอภิชฌา ไม่มีจิตพยาบาท นี้เรียกว่า จิตตสัมปทา ทิฏฐิสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล การบูชามีผล การบวงสรวงมีผล ผลวิบากของกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี สัตว์ที่เป็นโอปาติกะมี สมณพราหมณ์ ผู้ดำเนินถูกทาง ผู้ปฏิบัติชอบ ที่กระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเอง แล้วสอนโลกนี้ และโลกอื่นให้รู้ มีอยู่ในโลก นี้เรียกว่า ทิฏฐิสัมปทา สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะศีลสัมปทาเป็นเหตุบ้าง เพราะจิตตสัมปทาเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะทิฏฐิสัมปทาเป็นเหตุบ้าง เปรียบเหมือนลูกบาศก์ที่ซัดขึ้นแล้ว ย่อมกลับมาตั้งอยู่อย่างดี ฉันใด สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะศีลสัมปทาเป็นเหตุบ้าง เพราะจิตตสัมปทาเป็นเหตุบ้าง สัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เพราะทิฏฐิสัมปทาเป็นเหตุบ้าง ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาสามอย่างนี้แล อปันนกะสูตรที่หกจบ กัมมันตะสูตร ว่าด้วยวิบัติสามอย่างและสัมปทาสามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามอย่างนี้ วิบัติสามอย่างอะไรบ้าง คือ กัมมันตะวิบัติ อาชีววิบัติ ทิฏฐิวิบัติ กัมมันตะวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้ชอบฆ่าสัตว์ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ประพฤติผิดในกาม กล่าวเท็จ กล่าวส่อเสียด กล่าวหยาบคาย กล่าวเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่ากัมมันตะวิบัติ อาชีววิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้หาเลี้ยงชีพในทางผิด สำเร็จความเป็นอยู่โดยมิจฉาอาชีวะ นี้เรียกว่าอาชีววิบัติ ทิฏฐิวิบัติเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบูชาไม่มีผล ที่กระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเอง แล้วสอนโลกนี้และโลกอื่น ให้รู้ไม่มีในโลก นี้เรียกว่าทิฏฐิวิบัติ ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาสามอย่างนี้ สัมปทานสามอย่างอะไรบ้าง คือกัมมันตะสัมปทา อาชีวสัมปทา ทิฏฐิสัมปทา กัมมันตะสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่ากัมมันตะสัมปทา อาชีวสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ เป็นผู้หาเลี้ยงชีพในทางชอบ สำเร็จความเป็นอยู่โดยสัมมาอาชีวะ นี้เรียกว่า อาชีวสัมปทา ทิฏฐิสัมปทาเป็นอย่างไร คนบางคนในโลกนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล การบูชามีผล การบวงสรวงมีผล ผลวิบากของกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี สัตว์ที่เป็นโอปาติกะมี สมณพราหมณ์ ผู้ดำเนินถูกทาง ผู้ปฏิบัติชอบ ที่กระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเอง แล้วสอนโลกนี้ และสอนโลกอื่นให้รู้ มีอยู่ในโลก นี้เรียกว่า ทิฏฐิสัมปทา ภิกษุทั้งหลาย สัมปทา สามอย่างนี้แล กัมมันตะสูตรที่เจ็ดจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ยี่สิบ อังคุตตรนิกาย ติกานิบาต ข้อที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยห้าสิบเก้า หน้าที่ สี่ร้อยสาม ถึง สี่ร้อยเจ็ด